สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะครับเนาะครับครับวันนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางนะครับเด้อครับเป็นของลาวพัฒนาครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับขอขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับกดไลค์ให้ครับ ครับทางช่องก็บ่มีหยังเอามาฝากแหละครับ เอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับ พ่อแม่พี่น้องก็คือสิเห็นเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขของเก๋ใหญ่ครับ หลายๆชุดครับหลายๆอย่างของเพิ่น ก็ได้ ประจักษ์แล้วเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ บ่เคยหลุดครับ ห้างวดหกงวดครับ ทั้งอาทิตย์เลยครับบ่มีเคยมีหลุดครับสำหรับเลขเก๋ใหญ่เมืองทองเด้อครับเด้อครับ ครับชุดนี้ เป็นงวดที่แล้วครับเอามาให้เบิ่งครับ เอามาให้ชมเบิ่งนะครับเนาะครับ พิจารณาเบิ่งว่าเพิ่นเดินมาจังใดครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ครับบางท่านที่เข้ามาใหม่ก็สิบ่ทันรู้จักก็เข้าไปเบิ่งเด้อครับเด้อครับสำหรับตัวเลขวันจันทร์ครับ ตัวเลขลาวพัฒนาวันจันทร์ครับเพิ่นมาจังใดแม่นความจริงบ่ครับ แม่นของแท้บ่ครับอันนี้ของแท้ครับ ครับสำหรับลาวงวดวันที่หนึ่งของเก๋ใหญ่หลุดไปที่สามกับเก้าครับเขาหมดทั้งสองตัวครับเด่นเก้าอีกต่างหากเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขที่ออกเนาะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลขที่ออกงวดที่แล้ว เอามาสี่ตัวครับ เก้า มีเก้าศูนย์ สาม หก นี่ครับสำหรับตัวเลขงวดที่แล้วครับ ตัวเลขกลมๆงวดงวดที่ออกแล้วเนาะครับเนาะครับ เก้าศูนย์สามหกครับ สำหรับเกียร์ใหญ่ก็หลุดไปสามกับเก้าเขาหมดทุกตัวครับถือว่าเก่งเนาะครับเนาะครับ ครับ จับคู่มาให้กับเก้าเก้าครับ ครับเก้าเก้าเกือบถึกแล้วครับเพราะว่าเก้าศูนย์เนาะครับเนาะครับซื้อขึ้นซื้อลงเกือบเป๋าแล้วครับของเพิ่น ครับเพิ่นจับคู่มาให้กับสามสองสามหนึ่ง มาสามหกครับ นี่ครับตัวตัวของเพิ่นมาครับ สามหกเนาะครับเนาะครับสามหกกับตัวนี้ครับ สามหกเก้าหกเก้าเจ็ด เก้าแปดครับตัวกลมเพิ่นให้มีกับสามหนึ่งกับสามกับกับเก้าแปดแหละครับ เลขจับคู่ ก็มาอยู่ครับของเพิ่นมาอยู่ครับ สามสองสามเก้าสองสามเก้าหนึ่งหกสาม เก้าเก้าสามครับเกือบแตกสามตัวแล้วครับตัวนี้ครับ ถ้าเป็นศูนย์นี่ก็โอเคเนาะครับเนาะครับถ้าเป็นศูนย์นี่ก็มางามอยู่ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเด้อครับเด้อครับ ครับ เลขที่ออกสามตัวกับศูนย์สาม ศูนย์สามหกล่ะครับ หนึ่ง หนึ่งหกสามของเพิ่นเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะครับแต่ว่าของเพิ่นก็เข้าตัวเจาะล่ะครับ ครับ รูดเข้าทั้งสองครับ สำหรับตัวเลข อันนี้เป็นของชุดงวดที่แล้วครับของเก๋ใหญ่เมืองทองเด้อครับเด้อครับ ครับเอามาเบิ่งต่อบ่เว้าหลายยายห่างเนาะครับเนาะครับหมู่บ้านนี่ก็มีโอกาสได้ไปหาเพิ่นอยู่ในตลาดพุ่นล่ะครับ ก็เลยบ่ได้ลง ตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสกลับมาแล้วครับ ครับมาเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขงามๆเลยครับเด้อครับ ครับ ชุดนี้ชุดงามๆเพิ่นว่าครับ ชุดวันพุธ วันพุธที่สาม สำหรับตัวเลขครับ พุธที่สามของเก๋ใหญ่แหละครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนา ก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ กดไลค์หนึ่งไลค์ครับมีความสุขหลายครับแชร์ไปเรื่อยๆครับ ให้หมู่ให้พวกเบิ่งนำเนาะครับเนาะครับเป็นการเผยแพร่ ลาวพัฒนาวันที่สาม กรกฎาคม หกเจ็ดแล้วครับ ครับเลข สำหรับเลขเจ๊ใหญ่เมืองทองบ่บ่หลายตัวครับ บ่หลายบ่มากมายครับ ครับสำหรับตัวรูดของเพิ่นครับรูดไปเลยครับรูด รูด รูดไปที่หนึ่งกับหกครับ หนึ่งกับหกเด้อครับเด้อครับเอาไปพิจารณาเบิ่งหนึ่งกับหก หนึ่งและหกครับสำหรับตัวรูดของเพิ่น จับคู่ หกคู่ครับมีหกคู่หกคู่หน่อยๆครับ หกหนึ่งแล้วครับหกหนึ่ง หกหนึ่ง หกสาม หกเก้า ครับ หกหนึ่งหกสามหกเก้าครับ รูดหกครับรูดหกตัวนี้ครับ อันนี้รูดหกเอาเพิ่นมีเลขเบิ้ลนำตัวครับนี่ เอาเขียนตัวนี้มาแล้วก่อนนะครับเนาะ ก็หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า ครับรูดหนึ่งนะครับเด้อครับรูดหนึ่งเอารูดเอาหนึ่งไปรูดเลยครับ ครับหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเก้า ครับสำหรับเลขเป่าของเพิ่นนี่ครับ บ่เคยพลาดนะครับ พลาดหน่อยหก กับหก หกกับหก กับหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ครับหนึ่งหนึ่งนะครับเด้อครับอันนี้ สำหรับผู้มักนะครับเด้อครับตัวเลขของลาวพัฒนาครับ เลขสามตัวที่นี่ครับสามตัวเพิ่นให้ไปที่ เพิ่นมีสองคู่สองหาง งามๆครับหนึ่ง สาม สี่เป๊ะเป๊ะแหละครับเป๊ะเป๊ะครับคำว่าเป๊ะเป๊ะ หก หนึ่ง หก ครับ มีแค่นี้ครับสำหรับเลขเจ๊ใหญ่เมืองทอง บ่มากมายครับปล่อยเลยครับสำหรับเลข อันนี้เป็นลาวพัฒนาครับ เจ๊ใหญ่เนาะครับเนาะเลขเจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่ เมืองทองครับ ลูดเขาทั้งสองแหละครับ เขาทั้งบนทั้งล่างครับลูด ลูดบนลูดล่างของเจ๊ใหญ่เมืองทองเขาเป๊ะๆแหละครับ นี่เป็นเลขลูดของเพิ่นครับมาเบิ่งตัวกลมของเพิ่น อย่าถิ่มอย่าปาเด้อครับเด้อเลขเบิ้ลของเพิ่นนี่ครับ เป็นลาวพัฒนา วันที่สาม ครับ ครับชุดนี้มันกลมเด่นไปที่หกนะครับเด้อครับ เอาหกไปหลุด เด่นไปที่หกหนึ่งร่องไว้น้ำแน่ครับครับติดหนึ่งไว้ครับ กลมเด่นไปที่หกหนึ่ง หกหนึ่ง ครับมีสองกลม หนึ่งเก้าครับ หนึ่งเก้า หกหนึ่งหกครับเลขสามตัวครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับเด้อครับขอให้โชคๆมันๆนะครับชุดนี้ครับ ครับ ตัวเลขงามๆเอาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับสำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับ พิจารณาเบิ้งแหละครับสำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับผู้คัดกับผ่าน ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางแหละครับเพื่อความสนุกสนานครับ ผู้ละบาทสองบาทนะครับเด้อ พอได้ค่าปลาทูเนาะครับเนาะครับพอได้ให้ ลูกขอครับ อันนี้เป็นของเก๋ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อเพิ่นเพิ่นหลุดไปที่หนึ่งกับหกครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งน้ำแน่ครับครับเลขเบิ้ลของเพิ่นหกหกกับหนึ่งหนึ่งแหละครับ กลมเด่นกับหกหนึ่งหนึ่งเก้าแหละครับสองกลมเนาะครับเนาะครับเอา ขอให้โชคๆมันๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับทางช่องก็ขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนนะครับเด้อครับโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆ สาธุสาธุครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ